วันนี้นะครับเราจะไปร้านส้มตำ ยายนกปากแซ่บกันนะครับอยู่ที่บางเลนนครปฐมนะครับเราจะเดินทางด้วยรถไฟครับ
มาแล้วมาคุยแล้วสวัสดีดิ
ถึงพอดีเลยถึงพอดีเลย
สวัสดีดิ
จินนี่จินนี่ bye bye หน่อย bye bye หน่อย
ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยใครวะ
bye bye หน่อย
จำไม่ได้
เออมารับใครอ่ะทำไมหน้าแบบมาจอยเลยนี่น้องมันตรงนี้
จำไม่ได้
นี่รถไฟ ถ่ายแตงนี่ถ่ายแตงถ่ายแตงถ่ายแตงคิ้ว แตงมารับรถไฟปะเนี่ยสวัสดีครับโอ้โห
ไม่ใช่ปะ ใช่
ถ่ายวิวถ่ายวิว
ไม่กับนครปฐม
และตรงนั้นสวยดี
ไม่ได้
ถ่ายวิวถ่าย จินนี่ไหน จินนี่กินไหนกินไหน
ปิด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 
ปิดไม่เห็นไม่เห็นหน้า
คนสาหาอีกแล้ว
ฮะ
เย็นอยู่นั้นวันนี้ดีนะเห็น
เออสะพาน ขึ้นสะพาน
เราก็ว่าลงมาแล้วเอ้าไหนหาไม่เจอหาก็ไม่เจอ
ไหน
ขึ้นสะพานเร็ว
ไม่เห็น
พอลงมาเขาคุยกับจูเน่อยู่อีก
ต่อไปเซ็นทรัลนครปฐมโรงแรม
รอแฟนชอบใช่ไหม
เนี่ยขึ้นไปหมุนหมุนอ่ะขึ้นไปหมุนหมุน
ถึงแล้วนะครับร้านน้องอ่าน <laughs> แม่ค้าบอกนะครับนี่ตึ๊ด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 
โรงแรมมาก
นี่คนขับนะครับนี่ใครนะคนขับ
ค่ะ ถึงแล้วนะคะ จอดหน้าร้านเลยค่ะ ปิดร้านเลยค่ะเหมาเหมา
ใครนะคนขับ ว้าวว้าวว้าว เรามาถึงร้าน
หรือว่าจอดตรงนี้แหละ
แตงแนะนำรูปแนะนำรูป นี่แนะนำรูป
หมายอากาศ
น้ำมัน
เป็นคอนเทนต์นี่อ่านที่เป็นคอนเทนต์นะ มีไก่คอนเทนต์
ปีกไก่ไหมยกไก่ไหม
นี่มีไก่
ยกมาเอายกไหมยกก่อนป่ะ
อะไรอ่ะ
คอนเทนต์
คอนเทนต์คนอย่าไปคิดอะไรมาก
เอาก่อนเราไว้ตรงนู้นเดี๋ยวโห อะไรเยอะแยะไปหมดอ๋อก็เอาไม้นี่อ่ะไปก่อน
วันนี้ขายดีไหมนะเล็ก
เรื่อย
เรื่อยๆว้าว ว้าวนี่โชว์แม่ค้าด้วยนี่ นี่เดี๋ยวกูจะลองตัด TikTok ดูนะว่าจะ work ไหมนี่ดีกว่าเป็นคอนเทนต์
โคกี่แก้ว
พี่แรเอาเปล่า
อะไร
โค้ก
พี่นกแรกเหรอ
พี่สั่งน้ำแล้ว
เอาสั่งแล้วสั่งแล้วโอเค
โอเค
ไม่เขามีที่นั่งเลย
พี่ติ๊กเอาน้ำอะไรคนละแก้วสามแก้วพอ ทำคอนเทนต์
อ๋อนี่เตาใช่ป่ะอ่านเนี่ย
ใช่
มีคอนเทนต์คอนเทนต์ คอนเทนต์ละหนึ่ง
อ่านใครกินเบียร์เนี่ย เดี๋ยวเราเก็บขวดก่อน เป็นเด็กเก็บขวดอีกแล้ว วันนั้นก็แตงเก็บโต๊ะ เอาไว้ไหน
อันนี้ไว้ กระสอบอยู่นู่นแต่ว่าขวดอันนี้ต้องไว้ข้างบน ไปวางไว้หลัง
มีบรรยากาศ ที่สวยงาม
ปักไว้ ปักไว้เอาไว้ไหนนะ
ไปวางไว้ข้างบน
อ้าว ว้าอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
เออคุณแม่ ดอกไม้ด้วยมีดอกไม้ด้วยหัวด้วย
ยิ้มเลยยิ้ม อุ้ยเดี๋ยวออกนะแน่
ดูแบบว่ามีคอนเทนต์มาก
นาจีแม่ขอกินมั่งได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
กินแย่งกันแล้ว
หลานอยากกิน
น้ำ
อยากจะกินน้ำ
นี่ค่อยๆเคี้ยวสิ
ไข่ไก่มาไข่ไก่ด้วยไข่ไก่ด้วย
ไม่ได้ไปหลังตลาด
ไข่ด้วย
เพราะเมื่อเช้ามันยังมีอยู่ไง
ไข่ดีอ่ะไข่ดีอ่ะ
ไม่น้อยจ้ะทำไม่เดิม
แรงมาก ไอ้สะอวยว่าไข่ดี
งงปะ
ที่แท้เอามาน้อยนี่เอง
น้อยจ้ะ
ไก่นี้เอามา5 ไม้หรือเปล่า
เออใช่
ไก่ไม่ได้มา 5 ไม้นะ
เออยุงกัดทำไมวันนี้ไม่ยุงอ่ะ
ไก่นี้25นะจ๊ะ
ว้าวไข่ดีสงสัยต้องรับไก่มาเพิ่มแล้วอ่านไข่ดีมาก
ก็ทำเท่าเดิม
แรงมาก
ทำเท่าเดิมจ้ะ
เนี่ยพี่แกโดนลมควันเรียบร้อยแล้วหนึ่งนั่งตรงนั้น
รู้ดับเปล่านะ
พี่แกเขารับควันอยู่
อ๋อยังมีควันอยู่ใช่ปะ
ย่างอะไรอ่ะ
มี
ย่างอะไร
อุ่นอุ่นเออไม่ต้องแลบ
พูดอะไร
ช่วยปัดหน่อยอุ่นไก่ไงให้มันร้อน
เออเขาก็ทำ
เรื่องปลาถุงใหญ่ปลาถุงป้านะ
<laughs> แรงมาก
ไม่ได้
เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ใส่ถุงมือ
เขา
หรอ
นี่นี่มีการ
ไม่ใส่พริกนะลาบเด็กเนี่ย
ครับไม่ใส่พริก
ใส่ผักได้ไหม
ใส่ใจนะคะ
ใช่ครับ
นี่ค่อยๆเคี้ยวข้าว
อยากจะมีกล้ามอ่ะเนาะแบบ
แตงนั่งลงข้าว
เหนื่อยนะ
ถ้าอากาศแบบนี้อ๋ออันนี้มันเป็นพัดลมแบบเสียบ DIY ใช่ป่ะเห็นร้าน DIY ป่ะ
ใช่
โอเคนะให้มันระบายระบาย
รูระบาย
ตอนแรกจะไปวันนี้เขาโทรมาว่าฝนตกนะไม่นั่นก็เลยไม่ได้ไปที่การ
ทำไม ไม่แล้วฟันมันออกมาได้ไง
โอ้ย
ลำบาก
มะนาวนี่คือแบบว่า
ไม่มีน้ำเลย
อืม มะนาวแพงไหมคะแม่ค้า
แพงมากจ้ะแต่ร้านเราก็ใช้มะนาวสดอยู่
แรงมาก
แม่แต่ว่าฟันมันยังอยู่ปะ
ว่าทำถึง
ก็ซิมเบิง
อืม
ใส่หน่อยเดียว
ยายมาแล้ว
ไม่อร่อยแล้ว ชิมไหม
เอาแม่แม่วันนี้เขา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
มีแค่นั้นละแม่เอ้ย ที่ญี่ปุ่นมาให้อ่ะ
อ๋อ
ไปจอดตรงจอดนี่ป่ะ
ใช้หมดเลยเหรอ ไม่ในกระปุกอะนะ
อ๋อในกระปุกไหนวะ
ใส่ผักชีอ่ะเออแม่หั่นเป็นคนหั่นไหมเหรอ
โอ้ยยุงกัดเลือดเลย
ทำไมเรายังไม่โดนยุงเพราะเราใส่กางเกงขายาวกับรองเท้า
ไม่ใส่รถไฟอ๋อรถไฟ
เราใส่
เห็นรถไฟเลย
อื ม
มัน โอ้ยดูมันผ่านดิ
พัดเหมือนแบบว่า พัดไปให้เราจะติดเยอะๆอะ มันอาจจะมาแล้วมั้งต้องรอนิดนึงปะมันมาแล้วปะ
บอกบ๊ายบายบ๊ายบาย ตะโกนบอกบ๊ายบายโกน
ความมาวุ่นวุ่นวายค่ะ
โกนบอกบ๊ายบายทุกคน
เออบ๊ายบายทุกคนแต่กลไม่บ๊ายบาย
จริงเหรอ
<laughs> หลานแบบโอ้ พี่แรกบอกให้บ๊ายบายก็บ๊ายบาย
อ่ะชิมก่อน
ว้าวนะครับ
ถ้าหวานไอหวานหน่อยก็ได้
ตอนนั้นพี่หนูพูดอะไร
ฉันได้แล้วนะ
อ่ะโอเค
เลิศ
นี่ขอข้าว
เลิศ
ฉันเอาอันนี้เลย
ทำทอดไว้
อร่อยมาก ได้ถั่วไปยัง
ไอ้หนุ่มอะไรอ่ะ
ได้แล้ว ถั่วคั่วเหรอ
อืม
มันต้มอะไร
โรยดิ
อ๋อ
เฮียตำเหรอ
เลิศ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 
ปกติตำใช่ปะ หนูไม่ค่อยได้ตำหรอกแต่หนูว่ามันแปลกๆนิด
ใช่พี่ตามแต่ไม่เป็นไรเอาสูตรแกนี่แหละ
อ๋อน้ำนี่อ่านบอก
นึง
ใช่ใช่เอาสูตรน้องอ่าน
วันนั้นที่พี่กินไอ้
เอาแต่ตอนตักขึ้นมาด้วย
อะไรนะมะนาวเนี่ย
อืม
ที่พี่กินวันนั้นมันเป็นมะนาวนะใช่ปะ
อืมโซะมันแบบนี้
น้ำผึ้งอะไรนะอ่าน
น้ำผึ้งมะนาวโซดาจ้า
น้ำผึ้งเดือนห้า
อื
เดิน10ไปเลย
ม
เปลี่ยนเอาเดี๋ยวทุกคนนั่งตรงไหนตรงนี้
อืม ไม่เป็นไรแม่ที่นั่งเยอะเลย
คนทำเตา มานั่งรอ
แต่ไก่คืออุ่นแค่สี่ไม้ไง
ทำไมพี่ฟันจังวะ
เออเดี๋ยวไม่ต้องสงสารสงสารคนที่มากเลยที่แม่มันมีแค่สี่ไม้เอง
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวไฟก็จะลุกมาเนี่ย
ว้าว ไม่ใช่กับเลยไม่ใช่กับเลยด้วย
แม่เอาออกทำไม
ลุงเธอจะมาแล้ว
ไม่ต้องกินแล้ว
อืม
ตอนนั้นลุงแหละ
พอหมดแล้วกินข้าวให้หมด
พูดกับลุงแลดี
เดี๋ยวฉันจะลองตัดต่อแบบว่า TikTok ท่านหนึ่ง
ขอน้ำมันหน่อยได้ไหม
เอาแตง
ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะเผาไหม้เลยเหรอ
ได้แล้วจ้า
ว้าวชีเสิร์ฟ
แล้วอะไรอ๋อ
ลาบ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ถุงหนึ่ง
โอ้กินข้าวอะไรชามอ๋อกินหกนะตัวนี้หกข้างล่าง
ระวังเด็กระวังหลานไอ้นี่นะ
ชามเท่าไหร่แค่เนี้ย
หลานแย่งนะ
ไม่เป็นไรเก่งกระหลาดนั่นแหละ โอเคค่ะนี่ชีเสิร์ฟอุ้ย
น้ำหกนะ สามต้องสามหกอ่าน
ชีเสิร์ฟ <laughs> หูพังแน่หูอาพังแน่ พนักงานต้อนรับดูแลหู หาหูใหม่ใกล้ๆฉัน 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 โอ้ยใครซื้อของเล่นในวันเนี้ย